สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำการอัปเกรดนะครับ ในเวอร์ชันใหม่ของแอปพลิเคชัน Shopping Online ฟินโก เวอร์ชัน3.0 นะครับ เราเริ่มจากการเปิดแอปขึ้นมาครับ จากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบคุณสมัครด้วยมือถือก็กดเข้าที่เข้าสู่ระบบเหมือนเดิม หรือสมัครด้วยโซเชียลก็สมัครด้วยตรงไหนก็กดเข้าไปที่ตรงนั้นเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะทำให้ดูการสมัครผ่าน ไลน์นะครับ จะเข้าไปอัปเกรดนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามามันก็จะถามให้เราอนุญาตนะฮะเรากดปุ่มเขียวครับ จากนั้นก็กด skip นะครับ ที่อยู่ด้านบนโน้นนะครับนะ skip อยู่ตรงนี้ครับ กด skip นะครับ เพื่อข้ามตรงนี้ไปนะครับ ระบบก็จะพามาที่หน้าแรกของแอปพลิเคชันในบัญชีที่เราจะอัปเกรดนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปตั้งค่าสถานีประเทศที่เปิดใช้งานนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ กดปุ่มนี้ครับ แล้วเลือกประเทศไทยนะครับ ตอบตกลงเลือกภาษาไทยครับ ตัวนี้เราตั้งค่าเป็นประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่อัปเกรดสมาชิกรับสิทธิประโยชน์ ก็คือกดปุ่มนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ที่นี่จะมีศูนย์รวมสินค้าสำหรับการอัปเกรดนะครับ หลากหลายนะครับ เราเข้าไปดูจะเลือกตัวไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกชุดแพ็กเกจที่อัปเกรดปกติคือ 1599 นะครับแต่ผมจะเลือกที่สินค้าสักหนึ่งรายการอาจจะเลือกไปที่นาฬิกาแล้วกันนะครับ นาฬิกาเครื่องปั่นแล้วกันเอาเครื่องปั่นชุดนี้นะครับนะเลือกเครื่องปั่นกดเข้าไปเลยครับนะนี่คือกดเข้าไปเสร็จแล้วนะกดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่อัปเกรดตอนนี้ครับนะจากนั้นกดซื้อตอนนี้ครับ ด้านล่างครับ กดซื้อตอนนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ ที่ด้านบนภาษาอังกฤษนะครับ ใส่ที่อยู่เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ใส่ที่อยู่ครับ แล้วก็กดปุ่มแดงด้านล่างครับ พิมพ์ที่อยู่ลงไปและชื่อผู้รับนะครับนะเราก็พิมพ์ที่อยู่ที่จะให้เคอรี่มาส่งนะครับ จะใส่ที่อยู่ไหนก็แล้วแต่เรานะครับ เลือกใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการให้เคอรี่ส่งของนะครับ ให้เขาโทรหาเรานะครับเลือกจังหวัดครับ เลือกอำเภอ ไปรษณีย์ ที่อยู่นี่ใส่บ้านเลขที่นะครับ 108/55 นะจากนั้นก็ใส่ หมู่ที่ด้วยนะครับ ของผมอยู่หมู่บ้านระฆังทองก็ใส่เข้าไป หมู่บ้านระฆังทอง หมู่บ้านระฆังทองนะครับ หมู่ที่ หมู่ 9 ตำบลเมืองปัก ที่อยู่ด้านล่างนี้เราใส่แค่ตำบลก็พอนะครับ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่บันทึกครับ จากนั้นเราก็ติ๊กด้านบนตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะกด ปุ่มล่างๆนะครับ กดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดส่งครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วกดส่งสีแดงนี่ครับ จากนั้นก็เลือกวิธีการชำระเราก็ กดแล้วแต่เราจะเอานะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกที่ online banking ตัวนี้นะครับ ผมกดที่ online banking นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มแดงด้านล่างก็ Pay ครับ จากนั้นนะครับเราก็โอนเงินเข้าไปที่หมายเลขบัญชีที่ปรากฏนี้นะครับ หลังจากโอนเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด ปุ่มสีแดงนี้ครับได้รับใบเสร็จบันทึกสำเร็จเนี่ยเพื่อเอาสลิปที่เราโอนนะครับ มาใส่นะครับนะ เราก็ไปเอาสลิปที่เราโอนเข้ามาใส่นะครับ เมื่อมาใส่เรียบร้อยเสร็จเราติ๊กถูกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วกดปุ่ม complete นี่นะครับ เมื่อกดปุ่ม complete เสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ครับสำเร็จนะครับ กดปุ่มสำเร็จนี้ก็เป็นว่าการอัปเกรดก็เรียบร้อยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็มีรายได้จากการช้อปปิ้งออนไลน์กับฟินโก้และร่ำรวยมีรายได้วันละพันวันละหมื่นวันละแสนทุกๆคนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ